สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงโฟมล้างหน้าของแบรนด์ Clean and Clear นะคะ มีด้วยกัน 3 ตัว ตัวที่ 1 Acne Clearing มีลักษณะเป็นเจลใส ๆ เหมือนสบู่เหลว ไม่มีสี มีกลิ่นค่ะ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ สดชื่นสดชื่น ตอนที่ล้างหน้าจะรู้สึกทำให้ผ่อนคลายไปในตัวนะคะ ฟองไม่มากไม่น้อย หลังล้างหน้าผิวไม่แห้งไม่ตึงนะคะ ตัวที่ 2 มีตัว Foaming face wash มีลักษณะเป็นเจลใส ๆ เหมือนสบู่เหลวค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ฟองไม่มากไม่น้อย หลังล้างหน้าตัวนี้รู้สึกว่าทำให้ผิวแห้ง ผิวตึงเอียดๆนะคะ ตัวที่ 3 Deep Action Cleanser มีลักษณะเป็นเนื้อครีม สีขาวขุ่น ไม่มีกลิ่น ฟองไม่มากไม่น้อย หลังล้างหน้ารู้สึกทำให้ผิวหน้าตึงและผิวหน้าเอียดนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้เรื่องสิวไม่ได้ทำให้สิวหายไปเลย สิวก็ยังขึ้นปกติ ตอนที่มีรอบเดือนสิวก็ยังขึ้นปกติค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำให้สิวเราเพิ่มขึ้น โดยส่วนตัวนะคะ เคยมีสินค้าบางตัวที่พอเราใช้แล้วทำให้สิวเพิ่มขึ้น แต่ 3 ตัวนี้ไม่นะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ก็คือแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าบาทถึง 100 ต้นๆ หาซื้อได้ง่ายค่ะ ในเซเว่นมีขายค่ะ เรื่องราคานี้ก็แล้วแต่แหล่งที่เราซื้อนะคะ สรุปโดยส่วนตัวก็คือชอบตัวที่ 1 Acne Clearing ชอบเรื่องกลิ่นของเขาที่ตอนใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หลังล้างหน้าผิวไม่แห้งไม่ตึงนะคะ ใครเคยใช้ตัวไหนแล้วชอบตัวไหนแล้วใช้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ